พัฒนาพัฒนา
ตรงไหนบอกอาจารย์ทำตรงไหนโดนลิ้นดา
ทำ
ลิ้นหน้า
มุกเอาจารย์
ลิ้นไม่ไม่
ចានណានតិចអ៊ំ
អត់មួយខ្លាំងអានឹងធ្វើខ្សែពាក់
อืม
យល់ថាវាចង់ធ្វើយូរហើយ
មិនយើងអត់ធ្វើពីយូរ
ហ្នឹងហើយចប់แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวใส่เอวก่อน
วันนี้ A Black Magic Thailand ก็จะพาท่านมาที่พระตะบองนะครับ วันนี้มาหาอาจารย์สริกานะครับ วันนี้เราได้มาลงอะไรบ้างฮะ
มาลงทองลงเสน่ห์ยันต์
อ๋อลงเสน่ห์ลงยันกันนะฮะ
ครับ
วันนี้มาเจออาจารย์สริกาจะเก่งมากนะครับ อยู่ที่พระตะบองนะครับ วันนี้เราก็จะเข้ามาที่ห้องอาจารย์นะฮะอ๋อคุณเจริญเจริญครับอาจารย์